สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ขวัญใจ2ที ราชาสูบนอนครับ เช่นเคยฮะ คันที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ Yamaha mate 100นะครับ ผมสามารถปลุกฟื้นคืนชีพได้อีกแล้ว1คันนะครับ กว่ามาจะเป็นสภาพนี้นะฮะไม่ได้ง่ายเลย เราจะมาดูนะฮะว่าเส้นทางความเป็นมาของรถคันนี้ จนมาเต็มร้อยระดับนี้ผ่านกระบวนการอะไรมาบ้าง มารับชมกันครับ หลายท่านที่ติดตามคลิปกันมานานนะครับ ก็คงจะทราบว่ารถทุกคันนี่นะครับ ที่ผมนำมาปั้น ทุกคันต้องรื้อนะครับ อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะไล่ระบบชุดไฟทั้งหมดนะครับ ความยากนะฮะอยู่ที่การรื้อนี่แหละฮะ แผงคอครอบไฟหน้าและครอบไฟล่างเนี่ยนะครับ จะถอดออกมาได้ต้องรื้อแผงคอนะครับคันนี้นะครับเป็นคันเดียวที่พยายามมากที่สุดแล้วแกะออกไม่ได้ ก็เลยจำเป็นต้องทำสี เฟรม ล่างนี่นะครับ เฟรมครอบไฟล่าง สดๆหน้างานเลยก็ต้อง รองพื้นตามสีเท่าที่ทำได้ แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ รถคันนี้นะฮะเป็นรถที่ปั้นนะครับปั้นตาม จินตนาการนะครับของ ผู้ที่อยากจะได้นะครับ ก็คือพี่ที่อยากจะได้ของแต่งยุค 90 ที่หายากนะครับ ผมก็เลยต้องจัดให้นะครับ แต่ว่าเรื่อง body เราก็จะไม่ได้สวยสดงดงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าสีผมทำเองนะครับ ก็จะใช้สีในส่วนของซามูไรนะครับ เป็นการพ่นสีผิวหน้าส่วนรองพื้นก็จะเป็นสีทั่วไปเลยครับ เป็นยี่ห้อ ATM นะฮะ และหัวใจหลักของรถคันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือในส่วนของ เรื่องระบบไฟมีปัญหานะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนระบบไฟใหม่ทั้งหมดนะครับ กว่าจะมาเป็นได้แต่ละคันก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะ ค่อนข้างยุ่งยาก เมื่อล้างทำความสะอาดแล้วพ่นสีกันสนิมในระดับโครงแล้ว ก็ต้องมาไล่ระบบไฟนะครับ ระบบไฟระบบ ชุดเกียร์นะครับ ระบบคลัตช์นะครับ คันนี้สมบูรณ์แล้วเราถึงจะเริ่มประกอบงานสีกันนะครับ แม้กระทั่งลูกลอยน้ำมันนะครับ ผมก็ต้องมีการปรับแต่งท่อก็สั่งทำใหม่นะครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอนรู้แล้ว มีราคาในการต้องจ่าย แต่ว่า ถ้าใจมันรักนี่นะฮะคุณผู้ชมครับ สามารถทำอะไรได้ทุกอย่างนี่แหละครับนี่สั่งตอนที่สั่งท่อมานี่นะฮะก็มาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นท่อตรงรุ่นแต่ว่าเป็นยี่ห้อของเบลยามาฮ่าเบลใส่กันได้นะครับ ดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ ก็ ก็ใส่ได้นะครับก็เรียนตามตรงว่าใส่ได้แต่ว่ามันอาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่เสียงโคตรเพราะนะฮะเดี๋ยวท้ายคลิปเราไปรับชมกันนะครับ มาดูในงานของงานสีนะครับ ก็ต้องมีการโป๊ทำความสะอาดเนื้อผิวงานนะครับถึงจะเป็นงานที่ทำสีเองแต่ทุกขั้นตอนล้วนแล้วแต่พิถีพิถันนะครับสีแต่ละยี่ห้อสีรองพื้นแต่ละอย่างไม่เหมือนกันนะครับเราต้องศึกษายี่ห้อเลนเซอร์ยี่ห้อ ไพแลกอะไรเงี้ยฮะเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนจะเป็นรองพื้นอันไหนที่จะเป็นสีจริงนี่นะฮะ อาจจะไม่สมบูรณ์เต็มร้อยครับเพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยราคานะครับ แต่ผมเชื่อว่าจอดรถติดไฟแดงเนี่ยมีคนมองแน่นอนนะครับ แล้วแต่ละคันที่ผมปั้นไปคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ก็น่าจะพอจะทราบการันตีชื่อราชาสูบนอนได้แน่นอนนะครับ มาดูเสียงเครื่องยนต์กันนะฮะทุกอย่างติดปกติหมดนะฮะ นี่ฮะ เป็น เรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าฮะว่ามัน จับแค่ไหน นี่ ของเล่นยุค 90 หางปลาต้องมีฮะ เดินนิ่งๆฮะ ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับไมล์ขึ้นเกจน้ำมันขึ้นหมด